ตับแม่มันเป็นเงินโอนเลยค่ะ
ครับผมอันนี้อันของเอาไปกิน อัน
กินต่อก็คือฮอดบ้านยายนุ่งครัว
กินต่อ
หลายค่ะ
ลาบครัวก้อยให้
อ๋อ
มีข้าวเหนียวมีหยังกระท้อนให้กันไปกินบ้าน
อ๋อไปกินตามไร่ทางมาแล้วเนาะ
ก็คือฮอดบ้านก็กลับฮอดบ้านเด้อ
โอ้ยคำเลยเนาะ
จ้า
เพิ่นอุตส่าห์มาหาเฮา
ขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับพูดอ่ะ
จ้า ขับแรง
เอาครับผม
ขับเด้อ <laughs> มนขับแรง
ครับผม ครับสวัสดีครับเพิ่นได้กลับแล้วครับผม
โยกอาจจะไปเที่ยวได้ค่ะ
มาจากจังหวัดตราดครับผมเอาคือเอาคือรถไล่ขึ้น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  ไป ไประบาดเนี่ย
แซ่บ
เอาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
มาแล้วครับผมวันนี้มา
เออ หลงทางที่
หลงทางยังวะ
ป่า
มาตั้งแต่ไอ้ ที่ไอ้เรียกว่าตลาดน้ำดำเนินคุณแหม่
บ่
ไก่แห้งค่ะเห็นได้น้องหญิงเป็นตาแซ่บเลยอยากมา
โอ้เอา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 เชิญนางเชิญนางเอาเอาเอา
นั่งเลยได้เนาะค่ะเนาะ
เออครับอุตสาถาอุตสาถา เจ้าอยู่จังหวัดใด
อยู่พระลาดตัว
อยู่อยู่อำเภอใดล่ะ
อยู่อำเภอคอนบุรี
โอ้ อันของเตรียมไว้ฟ้าบาดมามันถึงเที่ยง
โอ้ยมาพ่อทำไงอยากได้ครับ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยสมตอน
สุดยอดสุดยอดเลยบริหารเนี่ยแขกได้อยู่
อ่า อืม
ครับครับโอ้ยยาโอ้ยยา
ก็จูเขาก็เรียบร้อยแล้วคุณแม่เนาะ
ก็
ถ่ายพี่ตั้งแต่เช้าๆนะคุณแม่เนาะ
ตั้งแต่สี่โมงเช้า
จนสี่โมงแรง
จนสี่โมงแรง
อาทาครับผมทาทาทาเพื่อให้เพิ่นได้กินสมใจเพิ่นเนาะ
จ้า
จัดไปจัดไป
เอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
เอา เอา
ของแซ่บ
เอา ใส่ยกให้บังด้วย
แซ่บครับแซ่บครับ
ถือจังหน่อยอืมื
อ มพูดอ่ะเอ
อืม้
ยตามหาจนได้
เอาเอา
กินสายกินจนมากหลายมากแห้ง
เอา ลองจะค้ำดู จู้ก็ได้เอามือโลด
เอามือเลยบ่ค่ะเนาะ
เออเอามือมาทำแบบบ้านเฮานะ
สาวจะมักจนไหนลูกสาวจะมักตัว
เออ ว่า นั่นแหละ
ลูกสาวจะมักเอ้ยสุดยอดเลยมามายิง
จะมากินขมอยู่บ่
มักค่ะมักมัก
อือ
อืม
คักบ่
ครับครับครับ
กินในสมอยากโลด
อืมครับคนอืม
อืมตับ อืม
อืมบัดนี้ สุดยอดได้หญิงเลย ยังมาตะเกียบอืม
กินโลดคนละถ้วยอยู่ดอก
อืม
อืมอ่ะ สี่โค้งย่างสี่โค้งย่างเอา ไปได้พากันกินได้บ่
ได้
ได้แบบนี้ละจ้ะ
อ่า โอ้ยยายเรามัก้จุ
โอ ยยายมักคักเลยแหละมักอยู่บ่มาบ่บ่ยายจูเนาะ
โอ้โห อ่า ยายจุเพิ่นไปทำงาน
อืม
ลูกสาวก็มาคือกันแต่เนาะ
คืออย่าง
มัก
อ๋ออันนั้นเป็นชาบูกินมื้ออันกินว่าน้ำ
อืมเจ้า
ลองสดแล้วมึงครับผมน้ำเพิ่นนี่ ลองสดแล้วมึง
ได้ผักเลย
โอ้ลูกสาวก็มักดิบคักบ่เนาะ
ได้มากเลยเหรอ
อืมแย่งกินกับคุณแม่เนาะ
แย่งอีแม่กิน
ยัง
เอาอันเฒ่าพ่อเพิ่นคือบ่ได้มานำ
บ่มีคนอยู่บ้าน
โอ
เดี๋ยวรอ้บหน้ารอบหน้าเดี๋ยวเรามานั่งอยู่เรามักคนก่อน
ครับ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 
แม่ ครับผม ว่ายังไงครับ
บอก
เดี๋ยวกำลังเฮ็ดมาให้
อ๋อครับ
อืมใจเย็น
โอ้ อยากกินข้าววะนะ
อืม
ๆอื
เอาข้าว
นั่น
ม
อะไรครับ
เอาอัน
เอาข้าวไข่ดาวเนาะ
นี่นี่
ข้าวเหนียวเนาะ
นี่
เอาไหม อุ้ยเอาวะนะ
อืม
อยากเอาหมู อันนี้ใช่ไหม
โอ้ ป้ายเลยบ่
ใช่ปะ
ไปเลยครับ ไปเลยแล้วเบ้
อืม บายเลยตัวนั้น
ย ลูกแม่เนาะ
อื้อหือสุดยอด
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ลองฉีกให้น้องกินได้แม่ไม่กิน
แม่ชอบหนึ่งเดี๋ยวดูแม่
เดี๋ยวนะ ว่านะลองกินดูดิ
เปิดให้เราไว้ทานอ่ะหกห่อน่ะโลนึงอ่ะ
เฮ้ย เปิดแล้ว
แซ่บมากนะ
อ่า เบิ่งดูสมที่เตรียมไว้ทานน่ะ
อืม
เออกัดบักพริกล้อได้ตัวบาด
สุดยอดเลยแล้วบัด
อ๋อ เอายาย
จักบาทก็ต่อ
ก็ยายมากินดิบคักเนาะ
มากอยู่อ่ะ
สไตล์เดียวก็ยายลงตัวนี้
เอาอีก
บ้า เออกินเลยแข็งแรงดี เป็นไงเป็นคักแล้วบ่
อืม
เอาก้อย
โย
ก้อยเหนียว
อืมเนาะ
จังไดแม่นมาสวยมาสายกับ
รอคือเก่า
ถือ ถือว่าได้มากคือ กินให้มันอิ่มโลด
อืม
อืม
ก็เป็น
เหลือก็ห่อกลับบ้านเอา
แม่น แม่นแม่น ไม่ชอบค่ะ ไม่ปวดแล้วแค่แบบว่า ล้มหิว อืม
อืม ไปลองดู
โอ้
โอ้โห
คักเลยบ่
ตับร้อยเลือดเอา
จับไล่เลือด
อาจารย์ไปใหญ่
อืม
กินแซ่บเนาะเจ้ากินกินคือคนบ้านเฮากินเนาะ
แม่นแม่น
นี่ นี่คนคนอยากแท้
มักกินตัว
ว่า
นั่นสิมาติ
ว่า
เราอยากมาแต่โดนเหรอครับ
มาจะเรื่องต้องบ่ได้มีคนพามา
ว่า เอ อ ลูกของบ่พามาจักเทื่อ
อืม
บ่บ่ได้มีโอกาสมา
เออมื้อนี้
กรุงเทพเทื่อ
มื้อนี้มีโอกาสเลยมาเลย ผมก็ทาแล้วทาอีกป๊าดบ่ายคือบ่มาเนาะ
หลงทาง
เว้นโต๊ะให้โต๊ะกลางนี่ให้เพราะลูกค้าเขาเต็มร้านแล้วบอกเออเดี๋ยวเพิ่นสิมาเที่ยงว่าซั่น
อืม
ว่า คันได้ทาแล้วก็ทาเลยตัวบัดนี้
อืมเบิ่งอันนี้เด้อ ผัดเร็ว อืม เฮ็ดแซ่บ มันจะแม่น้องไปกินอยู่หันอยู่นี่แล้วโอ้ยอีสาเด้อว่ะ
ฮะ ว่า เอาลอง
อืมแซ่บครับ
กัดบักพริกหน่วยได้พร้อมเลย
อืมอืม
นี่บักพริกก็นอนนี่
แซ่บเลยลูก
อืม
เยี่ยมก่อน
มักอันนี้
อืม
เงียนเลยแบบ
เออแทนเลย
อืม
ซี่โครงหมูครับผม
อืมแซ่บ
เป็นเมนูที่เฉพาะ อันนี้เลยไผมากกับติดใจ
แซ่บ
เนาะ
กินเวิร์ดก็ไปยัง ห่อกลับบ้าน
แอมรอแม่ก็ได้ลูก
อืมคำใหญ่เลยเนาะ
ว่าครับยูทูบกูไม่ได้
จัด
อืมเอากระเทียมใส่เลย
เล่นเกมครับ เลี้ยงหมารอเลยเลี้ยงหมารอเลย
อืม
อืม ว่ายกโป้หลายเทื่อเลยเลยยาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมหมายว่าละมักอีหลี
มาก
ของแท้
ก็อยากมาจะดูนะ
อ่า
ของแก่มาจะเดือนแล้วแต่มาจะปีกายนี่
อยู่ อยู่แถวทางสมุทรสาครบ่มีกินบ่หรือจังใด
คือมี
บัวบ่ได้อยู่อยู่เกาะตัว
ฮะ
ยุคเกาะ
อยู่เกาะใด
เกาะหมากจ้ะ
ยุคเกาะหมาก
อยู่เกาะหมาก
แม่นค่ะ
โอ้คือไปอยู่ไกล เอาล่ะคือว่ามาจากสมุทรสาครน่ะ
ไปเอาของเฮ็ดธุระมาครับ
โอ
ไปทำธุระ
้ ไปทำธุระมาโอ้โอ้ บัดก็สิกลับเกาะพุ่นตัวบัดนี้
แม่น
ว่า
มื้อนี้ก็สิอันขี่รถขี่รถไปตาดพักอยู่ตาดคืนหนึ่งวันจันทร์ค่อย้เข้าเกาะอืม
โอ เกาะหมากจังหวัดตากพุ่นน่ะ
จ้ะอยากมานี่โดยเฉพาะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายป๊า
อย่างมานี่โดยเฉพาะ
ดไก่ปานใดก็มานะเจ้านั่นเนาะอืม
แม่นค่ะมา
อยากไอ้แฟนมาคุณรู้แล้ว
อ่าๆๆขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่แวะมากันอุตส่าห์เดินทางไกลมาก เอา
อืมจับไป
กินให้สมอยากแล้วครับผม
ลูกสาวเข้ามา
<laughs> ทางจังหวัดตราดเพิ่นมีบ่ลาบก้อยมี
บ่มีดอกแถวนี้บ่ค่อยแถวนั้นบ่ค่อยมีเนาะ
บ่
มีก็มีห่างๆลาบก้อยยโสเนี่ย
บ่ อ๋อมีลาบยโสติครับผม
งาน
อ๋อ
แล้วเราก็บ่ได้ไปแวะจักเที่ยอยู่ในเกาะแม่นค่ะ
บ่ บ่เป็นแต่ไปเปิดอีกสาขาหนึ่งบ่
แม่น
นายฮ้อยเผือก
เออเปิดสาขาอีกได้ค่ะได้ได้
ฮะ เออ เอาย่ายเราเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปสอนให้เอาบ่
ได้อืออืม
ฮะ ไปสอนจักมือหนึ่ง
อืม
นะขายแฟรนไชส์ไปเลยนะย่ายนะ
อืม
เออนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮานั่น
ได้ค่ะ
สาขาเกาะหมากนะนะยายเนาะ
บ่มากได้ค่ะแม่นแม่น
มากินบันนี้ มากินบันนี้ก็ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
เออไปเปิดจักสาขาหนึ่งเนาะ
อืม ขายบ่เบิดก็กินเองเนี่ยแหละมันบ่ยาย
แม่น
เออว่า
แม่น
เออมื้อใดขายบ่ก็กินเองตัวข่อยมักเว้ย
ของมักเนาะ
อืม แม่น
อืม อืมกินอิ่มเลยลูกเอ้ยจะไม่คักหลายกับข้าวบัดนี้
กินบ่เบิดก็ห่อได้ครับผมเสื้อสิกลับถึงบ้านเฮา
อืม อืม
ห่อเอา
ว่าเข้าไปเรื่อย
เออ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมันบ่ยากดอกกันมา หาคนอีสานนำกัน มันง่ายๆครับผม
ๆง่ายๆบ่ได้กินนัดกินมื้อเด้ออืม
กินง่าย กินง่ายกินแซ่บมานะ
เห็นบ่แก้วถ้วยหนึงสิเบิดแล้วอีพ่อเอ้ย มันเปิดเอาคักเลย
อื้อหือ
อืมนับอยู่ของจริง
อืม
อย่าเขือบอิ่มเด้อที่เด็ดกำลังสิมาที่ที่ที่เด็ดกำลังสิมา
แม่น
อ่าอูใส่ขอด
เอาหูเห็นบ่เห็นบ่ของแท้อืม
นี่เอาเอาโอ้พูดน่ะเอา บักพริกน้อยกัดใส่ได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
ไม่รู้
อืม
กินสมอยากสมหิวสมมาเอานะ มักหมูเลยนะ ตอนนี้เป็นหมูบ่
หมูครับผมเป็นซี่เป็นซี่โครงหมู ที่เด็ดของร้านเนี่ยนะอันนั้นจงไว้อันเหลือสุดท้ายแล้วนั่น ว่าเจ้าสั่งไปแล้วก็เลยจงไว้บ่ขายไผไผมาถามแล้วก็ มาถามอีกอยู่น่ะ มา
อันนี้ อุร่วมให้หมดทุกอย่างมีตัวเดียวอันเดียวมีใส่ขอดมีม้ามมี
เอา เออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จัดหนักจัดหนักโตโต
จัดหนักเลย
คนแรกก็ได้เรียนน้องผาเป็น
สุดท้าย
อืมพิเศษเลย
สี่ห้าชั่วโมงก็เลย
เนาะ
จากสี่โมงเช้าถึงหอดสี่โมงแรงนะ
เออ กูใส่ขอดเอา
อากินตามสบายจ้ะ
ค่ะ
เอาสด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 
โอ้แซ่บค่ะ
มีแห้งวะ
มากินน้ำกันแม่น้อง
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับกินแล้วเมื่อกี้นี่นะ
เอาเลยจ้ะเอาเลย อยากกินโซ่หันไหม
แม่ เอากินซ้อหันแม่เตีย
อ่า อ่า
จ้ะญาติมากๆก็เลย
เอ อจิไปได้ได้ไปจิไปนอนเบิ่งอีกอยู่
อ่า พุ่นละมืออื่นพุ่นได้ผมขอทีนี่
แม่น
เออผมก็ ค่อยไปตัดต่ออีกที่หนึ่ง
เบิ่งแล้วก็หิวนำ
แม่นอยู่ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้เบิ่งเจ้าของตัวบัดนี่โอ้ย อืม เอาไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งได้มาแล้ว
แม่น
เอาลองเบิ่ง
อืมหยิบใส่ขวดหญิง
อันนี้ เออ
ไม่ต้องเป่ากันได้บาทเนี่ย
เออ เอา
อืม บ่ได้เด้อต้องเป่ากันเด้อ
เป็นจังไดแซ่บวะ
โอ้แซ่บค่ะแซ่บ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 อุ้ย
เรื่องเด็กกับคนมาให้อีก
อืมบาทนี่ แม่บาทนี่
สมลงทางอ่ะ
จมลงทาง
กินรถกินรถมาเนี่ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนสิได้คายบ่นอนนี่เนาะ
อันนี้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ไหน
อืม ละลายในปากเลยลูก
เป็นไงละลายในปากกันบ่
แม่นอืม
นุ่มมันบ่
อืมอืม แซ่บแซ่บ
อืม
คือแซ่บอยู่เอาแซ่บอยู่ละลายในปาก อืมแบบแซ่บ
นั่นแหละผักอันที่ล้อมมัน
อืมพี่ร่อง
คุยก้อยสุดยอดอืมเข้ากันครับหรือผักเขาเอิ้นผักลืมผัว
อืมเขาขึ้น
อืม
พักลืมผัว
บัว
แซ่บหลายจนลืมผัว
อืม อยากจะลืมบัว
อืม
อืม
ที่ได้เท่าพ่อบ่ได้มานำเนาะ
อืมพอไปมาน้ำแล้วมันไม่อยู่
เดี๋ยวเอา ห่อสมต้อนไปฝากเล่าก็ได้ดอก
แม่น
อืม
อืม แซ่บครับอือฮึ เต็มที่ได้ลูกเร็วอืมอืม
ปกตินี่ปิดจักทุ่มครับนี่ปิดตอนไหน
ไหนผมผมปิดไปสองเด้
อืมแล้วเราห้างแล้วเรา
อันนี้ถ่าพวกเจ้าซื่อๆดิ
แล้วเราห้างอยู่
อืมสุดยอดเลยครับ
เออรอซื่อๆก็ได้นัดกันไว้แล้วนะ
อืมนัดกันมาแล้ว
อืม อืม
อะไรลูก
ก็เลยนัดกันไว้ก็เลทได้อยู่ครับผมเลทได้ครับแต่แต่หากบ่ได้คำหรอกเพราะว่าผมไปเฮ็ด YouTube ต่อนะ
อ๋อ
ผมไปถ่ายทำเออครับผมไปหาถ่าย
ต้องไปต่ออีก เป็นการบ้านพักไปอยู่บ้านหนึ่งบ่ค่ะ
ครับผมอยู่อยู่บ้านสวนหมดแล้วครับผม
อืม
อ่านี่ละส้มต้นนี่ละเฮ็ดส้มต้น ตอบคอมเมนต์แน่
อืม
หลายอย่างครับผม ตอบคอมเมนต์เฮ็ด entertain อย่างอื่นพวก TikTok แน่พวก
อืม
เฮ็ดหลายอย่างอยู่ทั้ง TikTok ทั้งเพจทั้งหยังตอบคอมเมนต์
อืมเบิ่งในเราเห็นหลาย
ครับ
อืมแซ่บแล้วกินไปก็แซ่บนะวะ
ก็ร้านน้อยๆนะครับผมมันบ่ร้านใหญ่ครับ รับเฉพาะคนที่โทรมา
อืม อันนี้ชอบกินอันแต่อันเนี้ยก่อนต้มน่องงัวเนี่ยโอ้ยน้ำลายเนี่ย
ว่า
ที่ว่า ต้มน่องงัวเนี่ยกินอยู่บ้าน
อ๋อ คันจะกินน้องว่าก็โทรมาสั่งจังไดครับผมว่ามันเบิดไว้ครับผม
โทรมาสั่งเอาเนาะ
ของเบิดไว้
ของมันหายากเนาะ
ครับผม ออมน้องงัว
อืม
อันนั้นก็เอิ้นอุ นี่สดร้อนๆชาบูขี้งัวนี่ก็ได้
อืมถ้าบ่ถึงว่า
อืม
บ่จ้ะ
ตกลงกันเลยบ่ได้ลวกเลยบ่เนี่ย
บ่
กินดิบเลยมา
อืม
เอาจัดโลด
ดิบเลย มากินเฉพาะเว้ย มากินดิบเฉพาะเลยเหรอ อืม
เอาละครับ คนมาทางไก่ครับเกาะหมากจังหวัดตากครับแซ่บๆนัวๆมือนี่ ในห้อยกับท่าได้ขนาดครับผม เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้สักนิดแหละครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับแซ่บๆนัวๆครับผมเดี๋ยวปล่อยเพิ่นกินตามสบายเพิ่นครับผมยังได้กะ โอกาสหน้าฟ้าไม่ก็มาแวะเด้อเข้ากรุงเทพกรุงไทยมาจังได้ก็มาแวะอ่ะ
มาแท้แน่นอน
บ๊ายบายทั้งบ้านจังหน่อยครับผมอ่ะบ๊ายบายครับผมครับขอบคุณครับ
มาแท้แน่นอนมาบ่